สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย เขาเว้ามา สาวสอนเอ้ย ไปเบิ่งแล้วบ่เด้ ข้าวเจ้าน่ะเหลืองแล้วได้ ว่าจังซี่ เขาก็เลยออกมาเบิ่งข้าวนา มื้อเลิกก็บ่ได้มื้ออยู่เฮือนพี่น้อง อันบ่ได้มื้ออยู่เฮือน ข้าวนาเหลือง เหลืองปะ ไปเบิ่งข้าวนานำข้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มานาหลายมื้อหลายเว็นแล้วล่ะ นาคือๆ นึง แต่ว่าบ่ได้ออกมา วิวทุ่งนาเฮา ข้าวเหลืองเอ้ยอยู่พี่น้อง ดึงดวงดอมข้าง วินโหอยู่บ่ <laughs> แกว่งแฮงพุ่นเนาะพี่น้อง แดงหมดแล้วข้าวเฮา อีกบ่เหิงก็ได้เกี่ยวแล้วล่ะ กำลังเหือพี่น้องเอ้ย ข้อยสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งข้าวตามทุ่งนาข้อยเนาะ ไปเบิ่งปูปลาหน้าน้ำมันละมีบ่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันข้าวเหลืองนี่มันละมีปูมีปลาอยู่บ่ คันมีกะแล้วเท่านั้นละ มีได้กินพี่เลิมมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ไปหาลุ้นนำเดียวพี่น้อง ไปหาปลาตามทุ่งนา ไปหาปลา มาเลบเบิ่งปลา มาเลบเบิ่งข้าวพี่น้อง ข้อยสิดีใจ อันนี้ดีใจ ดีใจข้าวงาม <laughs> ดีใจข้าวงาม ไม่ได้เสื้อผูยกับข้าวงาม ดีใจแฮง โอ้ แต่ละบ่อน ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะปีนี้เนาะ อยู่แคมสระ ขนาดอยู่สระก็ยังงาม ข้าวเกิดผู้เดียวเลยนะ ข้าวเกิดผู้เดียวงาม เฮาบ่ได้ดำได้พี่เลย มันเกิดขึ้นมาเองมัน งามเนาะพี่น้อง เลาะมาแถวเตอร์พี่น้องเอ้ย ที่เฮาเห็นนะพู้นโฮงสีเขา โฮงสีเขา เพราะว่านาเฮาแคมบ้าน แต่ว่าไม่ได้มาดู มาตั้งแต่มื้อเอาข้าวโค เฮาเลาะมาเตอ ตอนเฮามา เฮามาทางพู้น มาทางเหนือพู้น อันทางพู้นก็นาเฮาคือเดียว เลาะลงมาเตอ ไปหาเลียบคันนานำเดียวเด้อพี่น้อง เออ หนามขูดแข้ง หนามขูดแข้งเจ็บเจ็บ ค่อยลงกลางเคิงข้าวพี่น้อง ข้าวสูงจนเยอะพอดีเพ่งกับหูค่อย ความสูงของมันบางอันก็กาย <laughs> กายเฮาอีก โฮงข้าวงามงาม ไปเบิ่งปลาพี่น้อง มีบ่ มีปลาดอนนี้ มันเป็นน้ำไหล น้ำใสๆ น้ำไหลเอามาอยู่ มันมีเป็นหนอง มันคันเป็นหนองมันจะมีปลา อันนี้มันน้ำไหลตลอดเนาะ มันก็ไม่มีปลา โฮงข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งตอนนี้นะ ค่อยว่ามาจอบเบิ่งผัดข้าวสะก่อนละ จักเพ้อพี่แม่นเจ้าของนาก็มาสะเอาเนาะพี่น้อง โอ้ย อย่าทันเด้ อย่าลักเอาปลานำเขาเลย ปลาข้าวเฮา ปีนี้มาเฮาบ่ได้เสิร์ฟปุ๋ยเลยพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยมันแพง สอบหนึ่ง 800,000 กว่าๆ เฮาก็เลยบ่มีปัญญาซื้อ <laughs> เฮาก็เลยบ่มีปัญญาซื้อ ก็เลยไม่ได้เสิร์ฟปุ๋ยเสิร์ฟพีเลยเลยนี่ มันก็งามอยู่พี่น้อง ฮวงใหญ่ฮวงยาวอยู่ ได้เสิร์ฟปุ๋ยกะ ปาดปาด เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง ลมพัดเข้าดอ เอ้ย ลมพัดเข้ามาโห้ยโห้ย ว่าข้าวดอก็แม่นข้าวดอเด้เนาะ ข้าวดอเขาเกี่ยวไปแล้วล่ะ ข้าวเฮาเป็นข้าวกลาง ข้าวกลาง เขาเอิ้นข้าวกลาง ว่าข้าวงั่นก็บ่แม่น เป็นข้าวกลางเนาะพี่น้อง ลมพัด ลมพัดเบอร์ข้าว สะออนเด้ งามเด้ ออนซอน ออนซอนบ้านเฮา เพิ่นกองข้าวพี่น้อง ข้าวผัวเจ้าเซอนะ เจ๊แดง ข้าวดอเนาะ ตูก็ซื้ออันไปเกี่ยวข้าวไฮ่แล้วก็เย็บเปิกมันพร้อม
เนาะ เอาลงตาลนะ เย็บแก้วบ่ได้จะขาดก้นนี่
หน้าตีนบานเนาะ เย็บแก้ว
ก็มันบ่เยอะอยู่คุ้มมันนะ ยังน้ำพริกเลยนะ
ใครแล้วว่ามีผู้หนเฮ้ย
หนเพิ่น หนผู้เดียวมัดก็อยู่แล้วนะ เฮาที่สอง หนผู้เดียวมัดผู้เดียว ว่านนี่ก็มัดผู้เดียว นี่ก็หนผู้เดียว อันนี้ก็หามัดแล้ว
รถไถไปเลย
ก็เถอะละ
เออ
แล้วก็จะหนมาแต่ผู้
เอาบ้านนี่บ่ เอาบ้านนี่
บ้านนี่ละ
ไม่เอารถไถเลย
ไม่รถไถเลย
มันเป็นอะไร มันเป็นขี้ตมบ่
ขี้ตม รถไถเขาเอาไปหน้าคู่มือ
เออ
ไปให้คู่มือ ไปให้ครับ บ้าน
เก่งนะผู้หญิงบ้านคอยเลย มัดก็เคยมัดบ่เจ้านะ ทั้งมัดทั้งหน
มัดบ้านนี่ นี่นะ มัดเป็นแค่แล้วบ่ หนห้ามแล้วก็ได้จับมา
ผู้หนอยู่ก็มีพี่น้อง ทำสร้างก็คืออยู่เนาะ เพิ่นเกี่ยวได้หลายแล้วก็เอาควายลงมาผูกก็ได้แต่แถวทุ่งนาเนาะพี่น้อง มีแต่ปลา ปลาซิวเต็มแผ่น เต็มแผ่นน้ำเลย มัน น้ำมันตกนี่มันอัน มันดิ้นน้ำ นี่ก็เขาว่ามีน้ำต้องมีปลา มีนาต้องมีข้าว มีแต่ปลา เป็นแคมเป็นแคมนี่
หลายหลายเห็ดอ่อน
ถ้ามันหลายอีก
เห็ด
มันก็ตายไปเลย
เออ พอจะตอง พอจะเยอะนี่ โอ้ย
เจ้าของนาพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลบมาตั้งแต่พู้น ตั้งแต่นาเฮามา มาได้สองธงนาละ โต่งเอาซื่อๆ ได้พี่น้อง แยงโต่งเอา
ปลาหลายลอง
ปลาหลาย ดองขึ้นนำมื้อนี้ก็แซวๆ นะ อองเพื่อตานะ อองเพื่อนะ
เข้า
เข้า เข้าเพิ่นมา มาตะเลอ
มาตะวัดบ้านนาขาม
เออ
ของเอื้อคู่ โอ้โห
บ้านเพื่อ
ตะวัดบ้านนาขาม
ว่าจะพูดแล้วมาแทรกเขาไปที่บางละ
เออ
รับของบุญละพี่โอ้
เฮาเลาะ เลาะถงอลีอโลมื้อนี้ เฮาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง สาวโน่เพิ่นขายหน่อไม้ มัดเท่าไหร่โน่
มัน 5,000
มัดใหญ่อีหลีเนาะ พี่น้อง มัดใหญ่นะ หาเซอ
หาบ้าน
ປາໂຕ ໄດ້ຈັກມັດມື້ນີ້?
ໄດ້ 12 ມັດ.
12 ມັດໝົດນະ ຍັງເທົ່າສອງມັດນີ້. ໂຕ ພີ່ນ້ອງ ຊື້ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍແກງມື້ແລງ ມັດ 5000 ກີບ ເງິນກະ <laughs> ຍໍແຍ ມັດ 5000 ພີ່ນ້ອງ ຍໍກັບພີ່ລູກ ພຸ້ນເຮົາຍໍຂ້າງນີ້ຂ້າງນັ້ນ ຂ້າງນັ້ນເງິງຂຶ້ນໂລດ <laughs> ຍໍຂ້າງນີ້ຂ້າງນັ້ນ ອັນນັ້ນຂຶ້ນ ຜູ້ມັດໜຶ່ງ ມາກຫຼາຍໆ ສ່ຳຊິກິນມື້ແລງ. ໄປບາຍ ໄປບາຍພີ່ນ້ອງ. ເລາະທົ່ງນາເມື່ອຍເລາະມາຊື້ໜໍ່ໄມ້ໃບຕາເຮີນ.
ນີ້ກໍຍັງໜຶ່ງວ່າຈີມຫູໃຫຍ່ນີ້ຄືປັດ
ອ່ອນໆ ໜໍ່ໄມ້ກັນນະ ໜໍ່ໄມ້ຖອດບອກເນາະ ອ່ອນເນາະ. ສັກມື້ໄປຫາຜູ້ດຽວ ໄປເລາະທົ່ງນາກິນນີ້ນັ້ນ ເລາະປ່າເຂົ້າໄປຫາປາ ມີໄດ້ ມີປາເລີຍ. ບ່ອນເລີນ້ຳມີແຫ້ງກະເຂົາເອົາ ມາແກງໜໍ່ໄມ້ຢູ່ເຮີ
ໂຫ ແລ້ວເປັນຕາແພງອັນນີ້ນະ.
ງາມແຮງ. ຕອນນີ້ເຮົາໃບໜໍ່ໄມ້ກໍເຄີຍຢູ່ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຕອນແກງເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮີພີ່ເຮີນ້ອງເລີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮີພີ່ເຮີນ້ອງເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຫັນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວຢ້ານພີ່ຢ້ານນ້ອງເບື່ອເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບໜ້າພົບດຽວໃໝ່ ຂໍຂອບໃຈຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເດີ ຕິດຕາມຫຼາຍໆເດີ.